สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกทุกท่านครับ วันนี้เรากลับมาอยู่กับการจัดชุดโปรโมชั่นอีกแล้วนะครับสำหรับอาทิตย์นี้งานติดตั้ง วันเสาร์นะฮะหรือวันพรุ่งนี้นะฮะคิวติดตั้งของ Toyota Revo นะฮะเป็นกระบะตอนเดียวฮะ ในชุดโปรโมชั่นชุดนี้นะครับ ตามใบงานอันนี้เลยนะครับ สองหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทครับทั้งเซ็ตนะฮะ มาดูกันเลยนะฮะเริ่มที่ด้านบนก่อนแล้วกันนะครับ แผงหลังนะครับเป็นแผงหลังครึ่งท่อนนะฮะแบบนี้ฮะ หรือบางคนเรียกว่าครึ่งเล็กนั่นเองนะครับ ก็ในระบบ e-power amp ทั้งหมดสามตัวนะฮะ แผงหลังจะใส่ power ตัวใหญ่นะฮะ วาย เค สี่เก้าศูนย์ศูนย์จุดหนึ่ง นะฮะขับซับ วาย เอส เค นะฮะเป็นโครงสีเขียวนะฮะ สิบนิ้วหนึ่งห้าหกโครงหล่อภายใต้แบรนด์ วาย เอส เค ฮะ สำรองไฟด้วย เค เอ็กซ์ หนึ่งล้านไมโครนะฮะ แผงหลัง หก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  นะฮะแถวบนนะครับ สี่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  นะครับข้างซ้ายขวาเลยนะครับ ขับด้วย power นะฮะ ภายใต้แบรนด์ วาย เอส เค นะฮะ หกสิบเจ็ดจุดสี่ เป็นสี่ Channel นะฮะ แบบนี้เลยนะครับ หุ้มหนังเป็นสีน้ำเงินโดเรมอนตัดด้วยสีดำนะครับ ปรับปรุงสัญญาณเสียงนะครับด้วย พี แอม เจ็ด band นะครับ ซับ สิบ นิ้วอยู่ในตู้ band pass นะครับเป็น สิบ นิ้ว โครงหล่อนะฮะตัวนี้ฮะแม่เหล็กสองก้อนนะฮะ เนี่ยดูจากลักษณะของโครงนะฮะเป็นโครงหล่อมีความแข็งแรงนะฮะพลังเสียงดุดันเลยทีเดียวนะฮะด้านข้างเก็บงานสวยงามแบบนี้ฮะ มาดูไส้ power นะฮะด้านด้านหลังนะฮะจะเห็นกระบอกของ power amp นะฮะค่อนข้างใหญ่เลยนะฮะ นี่ฮะเทียบกับนิ้วมือนะนะฮะดูนะฮะ เท่ากับสายแบตเข้าไปเลยฮะใหญ่มากๆนะครับ ช่องเข้านะฮะ เราจะเห็นว่า power นะฮะ ค่อนข้างใหญ่เลยนะฮะขับซับได้ถึงสิบสองนิ้วนะฮะตัวนี้หนึ่งร้อยแปดสิบเลยนะฮะ โอเคครับจบจากชุดหลังมาดูชุดแผงประตูครึ่งท่อนใหญ่นะฮะ หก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 สี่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 เช่นกันนะครับ คันนี้เน้นสีสวยฮะน้ำเงินโดเรมอนตัดด้วยสีดำเลือกใช้ไฟสีไอซ์บลูทั้งคันเลยนะครับ แผงประตูหน้าครึ่งท่อนซ้ายและขวาขับด้วย วาย เอส เค นะฮะตัว เค หกสิบเจ็ดจุดสี่ นะครับ สองพันสองร้อย วัตต์นะฮะตัวนี้ฮะ งานที่ได้ออกมาก็จะประมาณนี้เลยนะครับ คิวติดตั้งวันเสาร์นะฮะตัวนี้ฮะ วันเสาร์ที่สิบนะฮะ โอเคเลยนะครับสำหรับใครที่มีความสนใจที่จะจัดชุดโปรโมชั่นนะครับไม่ว่าจะเป็นรถกระบะแคปรถสี่ประตูและรวมถึงรถกระบะตอนเดียวแบบนี้นะฮะ สอบถามเพิ่มเติมในช่องทาง Facebook Fanpage นะครับ แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์ รวมถึง YouTube Studio และแพลตฟอร์มใน TikTok ใหม่ด้วยนะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่าน ขอบคุณพี่น้องทุกคนที่ติดตามรับชมฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ